ที่แปลงนาสาธิตโคกหนองนาโมเดล ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 56 ตำบลกลาง อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี พันเอกสิทธิชัย สาวคน ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 56 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา นำกำลังพลจิตอาสาพระราชทาน ประชาชนจิตอาสา ส่วนราชการในพื้นที่ และครูนักเรียนโรงเรียนบ้านกลาง จัดกิจกรรมปลูกข้าววันแม่เก็บเกี่ยววันพ่อ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง 12 สิงหาคม 2566 เพื่อร่วมกันเทิดพระเกียรติ และแสดงความจงรักภักดี สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ด้วยการบำเพ็ญคุณงามความดี ถวายเป็นพระราชกุศล ต่อสถาบันหลักของชาติ รวมทั้งเพื่อเผยแพร่องค์ความรู้ในการบริหารจัดการทำนาวิถีพอเพียงต่อสาธารณชน โดยมีการจัดทำแปลงปลูกพืชตามหลักทฤษฎีใหม่จำนวน1แปลง เบื้องต้นได้ปรับพื้นที่บำรุงดิน มีการปลูกข้าวในการจัดทำแปลงนี้ มีนักเรียนและประชาชนในพื้นที่ได้มีส่วนร่วมในการดำเนินโครงการ จัดทำโครงการแปลงนาสาธิตปลูกข้าวกินเอง โดยนักเรียนจะได้รับการเรียนรู้จากการมีส่วนร่วมในการดำเนินการจัดทำแปลงนาดังกล่าว มีความรู้ความเข้าใจหลักทฤษฎีใหม่ ด้านการเกษตรมากขึ้น หลังจากได้รับความรู้ ซึ่งนักเรียนจะสามารถถ่ายทอดความรู้ให้แก่ผู้ที่สนใจต่อไปได้ และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ ตลอดจนเป็นการพัฒนาการปลูกข้าวเชิงเกษตรอินทรีย์ เป็นแหล่งเพิ่มเติมความรู้ให้แก่ชุมชนอีกด้วย